กลุ่มภารกิจด้านป้องกันการทุจริต ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม 2567 ดังนี้ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมองค์ความรู้ในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และขับเคลื่อนนโยบาย No Gift Policy ให้แก่ส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่าจำนวน 160 หน่วยงาน บูรณาการความร่วมมือกับกรมชลประทาน ในการขับเคลื่อนงานป้องกัน และเฝ้าระวังการทุจริตในภาครัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกัน ระงับ ยับยั้ง และลดโอกาส จากการกระทำผิดกฎหมาย โดยเฉพาะแรงงานผีบัญชีม้า ปปท.เขต 8 ขับเคลื่อนคลินิกส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตให้แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฝ่ายการเมือง และฝ่ายข้าราชการประจำจังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดพังงา ปปท.เขต 6 ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องร้องเรียน กรณีการดำเนินโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ของเทศบาลตำบลท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งผู้รับจ้างเทคอนกรีตก่อสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้า ปปท.เขต 8 ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องร้องเรียน กรณีโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า สหกรณ์นิคมพนมพร้อมระบบส่งน้ำ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อสร้างแล้วเสร็จ ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 แต่ยังไม่มีการเปิดใช้งาน ปปท.เขต 6 ลงพื้นที่ตรวจสอบเฝ้าระวังการดำเนินโครงการก่อสร้าง ปรับปรุงขยายผิวจราจรถนน 8 วา ตั้งแต่บ้านพักสรรพากรพื้นที่ ถึงสถานีอุตุนิยมวิทยา และโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนประชานิมิตร ตั้งแต่แยกศาลถึงเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ ปปท.เขต 6 ลงพื้นที่ตรวจสอบเฝ้าระวังการดำเนินโครงการก่อสร้างรั้วหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ละเมา และโครงการซ่อมสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายปากทางเข้าหมู่บ้าน หมู่ที่ 3 บ้านห้วยพลู ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปปท.เขต 8 ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมชลประทาน ปัจจุบันอยู่ระหว่างเสนอขอขยายระยะเวลาโครงการ ถึงปีงบประมาณพุทธศักราช 2570 ต่อคณะรัฐมนตรี เปิดเวทีสาธารณะ ร่วมกับอำเภอศรีสัชนาลัย เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา และสร้างความศรัทธาเชื่อมั่น รวมทั้งบูรณาการสร้างความร่วมมือกับภาคประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตาม กรณีการก่อสร้างงานวางท่อขยายเขตจำหน่ายน้ำ บ้านประแดดใต้ ของการประปาส่วนภูมิภาค สาขาเชียงใหม่ ชั้นพิเศษ ที่มีการเสนอราคาต่ำกว่าเงินงบประมาณกว่า35%ลงพื้นที่ตรวจติดตามในกรณีโครงการก่อสร้างถนนคสล.พร้อมตีเส้นจราจร บริเวณถนนซอย 1 นาราวิลล่า ชุมชนทุ่งปะเก็ด ของเทศบาลเมืองแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการเสนอราคาต่ำกว่างบประมาณกว่า30%ลงพื้นที่ตรวจติดตามในกรณีโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลสบปราบ อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง ซึ่งอาจมีความซ้ำซ้อนของโครงการ โดยทั้ง 3 โครงการเบิกจ่ายจากเงินสะสม และเป็นการเสริมผิวจราจรทับถนนคสลเดิม การสรรหาเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบ ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ โดยมีการประชุมคณะอนุกรรมการปรับปรุงหลักเกณฑ์การสมัครและคัดเลือกเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบ ในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตจำนวน 3 ครั้ง กลุ่มภารกิจด้านป้องกันการทุจริต ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ